สวัสดีครับ ชื่อลูกกอล์ฟวรวัฒน์นิธิเจริญอัครกุลครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้นำฟิวชั่นกรุ๊ปนะฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์วัยรุ่นรวยเองครับนะฮะ พี่กอล์ฟก็ background นะฮะ เมื่อก่อนเคยทำงานอะไรมาเหรอฮะ ก็เมื่อก่อนครับ เคยเป็นโปรดิวเซอร์ เคยเป็นครีเอทีฟให้รายการทีวีหลาย ๆ รายการที่น้อง ๆ หลายคนน่าจะเคยดูนะฮะ แล้วก็เป็นพิธีกรเองด้วยนะครับ เป็นทั้งพิธีกรเล่นทั้งโฆษณาเล่นหลายอย่างนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีงานไหนบ้างนะ ที่เราสามารถทำแล้วสามารถหยุดทำงานได้ และรายได้ยังเข้ามาหาเราตลอดเวลา เพราะว่ารู้สึกแค่อย่างเดียวครับว่าตอนที่เราเป็นพิธีกรเนี่ย เราหยุดงานไม่ได้เลยนะครับ เราเป็นโปรดิวเซอร์เราเป็นครีเอทีฟเนี่ยเราก็หยุดงานไม่ได้เช่นกันเพราะว่าเรามีถ่ายตลอดนะฮะจนได้มารู้จักกับเนี่ยฮะกลุ่มที่มีชื่อว่า Fusion Group นะฮะแล้วก็ได้เข้ามาคิดและสร้างโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์วัยรุ่นรวยเองเนี่ยนะฮะก็สามารถทำให้ชีวิตพี่ลูกกอล์ฟอะครับเปลี่ยนไปเลยครับ เปลี่ยนไปยังไงครับ ซึ่งทำกับโปรเจกต์เนี่ยครับมาประมาณ 4 เดือนนะฮะแต่ชีวิตเนี่ยเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เดือนที่2แล้วครับ เดือนที่ 2 เปลี่ยนยังไงครับ เดือนที่2เนี่ยพอเริ่มเข้าไปทำครับ เดือนที่2เนี่ยเคยฝันว่าอยากมีรถสปอร์ตเป็นของตัวเองนะฮะ เดือนที่2เนี่ยก็สามารถซื้อรถสปอร์ตเป็นของตัวเองได้เลยนั่นก็คือ Audi TT ครับ แล้วก็เคยฝันว่าอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ เคยฝันว่าอยากสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ อยากมีชีวิตที่สุดยอด อยากเที่ยวต่างประเทศตลอดเวลา แล้วก็อยากเที่ยวที่ไหนก็ได้ อยากมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ทำอะไรก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ได้ครับ พอทำกับที่นี่ครับ มันได้ทุกอย่างครับ พี่ก๊อฟได้บ้านหลังใหม่นะฮะที่ออกแบบเองสร้างเองนะฮะพี่ก๊อฟได้เที่ยวทั่วโลกเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นในเอเชีย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยก็แล้วแต่นะฮะก็ได้มีโอกาสท่องเที่ยวตลอดเลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะพอทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นะฮะสามารถให้เราไปเที่ยวฟรีๆได้ครับนะฮะและนอกจากนั้นนะครับพี่ก๊อฟยังสามารถพาครอบครัวพี่ก๊อฟพาคุณแม่พี่ก๊อฟเนี่ยฮะไปเที่ยวด้วยกันได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งรู้สึกว่าชีวิต มันเหมือนในฝันเลย แล้วก็ชีวิตสุขสบายมากขึ้นนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะเป็นคนหนึ่งที่ชอบแต่งตัว ก็ได้มีโอกาสแบบไปมีเวลาไปซื้อเสื้อผ้ามาแต่งตัวอะไรได้มากขึ้นครับนะและที่สำคัญคำถามยอดฮิตถามกันมามากๆเลยว่าพี่ลูกกอล์ฟคะพี่ลูกกอล์ฟครับโปรเจกต์วัยรุ่นรวยเองอ่ะมันคืออะไรกันแน่คะมันคือเครือข่ายหรือเปล่าคะ พี่ลูกกอล์ฟตอบเลยนะครับโปรเจกต์วัยรุ่นรวยเองครับคือเครือข่ายครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งไม่ใช่เครือข่ายนะครับ น้องๆที่เข้ามาในโปรเจกต์นี้สามารถเลือกที่จะทำได้ว่าจะทำเป็น part ที่ 1 หรือ part ที่ 2 part ที่ 1 ของเราก็คือ Active Income ครับถ้าน้องๆไม่ทำน้องๆก็ไม่มีเงินนะฮะแต่ถ้า part ที่2เนี่ยเรียกว่า Passive Income นะฮะน้องๆหยุดทำนะฮะ น้องๆก็ได้เงิน นะฮะและเงินก็ยังไหลเข้าตลอดเวลาไหลเข้าตลอดเวลานะฮะก็อย่าง part ที่1เนี่ยน้องๆสามารถเข้าไปทำได้เลยครับส่วน part ที่2เนี่ยเราก็จะมีทั้งระบบ system มีระบบเว็บไซต์มีระบบ on ground มีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับน้องๆให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็น้องๆที่เข้ามาเนี่ยบางคนเนี่ยกลัวพี่กอล์ฟคะหนูทำงานไม่เป็นพี่กอล์ฟคะหนูทำงานไม่ได้หนูกลัวนู่นนี่นั่นครับอย่าเพิ่งกลัวครับถ้าเรายังไม่ได้ลองเข้ามาศึกษาและเรายังไม่ได้ลองเข้ามาทำนะฮะพี่ก็อยากให้น้องๆหลายๆคนที่สนใจในโปรเจกต์นี้ครับลองเข้ามาศึกษาก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจเองนะฮะลองเข้ามาศึกษาลองเข้ามาเรียนรู้วิธีการของกลุ่มพวกเราคือ Fusion Group ครับว่างานของพวกเรามันเป็นยังไงและงานของพวกเรามันเป็นรูปแบบไหนนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่างานของเราครับใครที่จะเข้าทำงานครับมีกฎอยู่6ข้อด้วยกันครับข้อที่1นะครับ เราจะทำให้น้องๆครับเลิกขอเงินพ่อแม่ตลอดไปครับข้อที่2ครับเราจะทำให้น้องๆครับ เอาเงินให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ครับข้อที่3ครับเราจะทำให้น้องๆครับออกรถยนต์หรือว่าออกรถสปอร์ตด้วยเงินของตัวเองครับข้อที่4ครับเราจะทำให้น้องๆครับ สามารถที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศให้ได้ครับ ข้อที่5ครับถ้าอยากกินอยากใช้อยากเที่ยวอยากใช้ของแบรนด์เนมให้หาเงินซื้อเองโดยที่ไม่ต้องรบกวนท่านครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับเป็นกฎเหล็กของกลุ่มนะฮะใครที่ไม่กตัญญูกตเวทีครับ เราไม่ยินดีรับเข้าทำงานนี้ครับเพราะว่าพี่ก็เชื่อว่าความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นบ่อกเกิดแห่ง ความสำเร็จหลายๆอย่างครับนะฮะถ้ายังไงแล้วน้องๆฟังคลิปนี้แล้วนะครับและสนใจที่อยากเข้าร่วมกับโปรเจกต์วัยรุ่นรวยเองนะฮะสามารถติดต่อคนที่ทำโปรเจกต์นี้ได้เลยหรือว่าสามารถติดต่อเบอร์โทรใต้คลิปนะฮะเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะฮะและน้องๆก็จะมีคนเข้ามาดูแลคนเข้ามาบอกเรื่องรายละเอียดต่างๆของว่างานเราทำยังไงนะครับงานเราเป็นแบบไหนนะฮะสุดท้ายแล้วครับนะฮะ อยากฝากกับน้องๆนะฮะโอกาสก็เหมือนไอติมครับถ้าไม่รีบกินก็ละลายนะฮะและที่สำคัญนะครับงานทุกงานนะครับน้องๆต้องเรียนรู้และลงมือทำนะครับถึงจะเกิดผลลัพธ์ไม่ใช่เข้ามาและไม่ทำอะไรเลยไม่มีผลลัพธ์เด็ดขาดนะฮะแต่ถ้าน้องๆเข้ามาตั้งใจเต็มที่นะฮะและทำตามระบบ Fusion Group ของเรานะฮะไม่เกิน 2-3 เดือนน้องๆมีรายได้หลักแสนแน่นอนนะครับก็ถ้ายังไงนะฮะเจอกันโอกาสหน้าครับวันนี้พี่ก๊อฟลาไปก่อนครับสวัสดีครับ